แชร์ให้ด้วยเนาะค่ะเนาะ
เป็นเลข พี่สาว
เลขไฟก็เฮ้อแม่
พี่สาวกับ
หลานเขย
หลานเขย
โอ้ มาแล้วเหรอครับ เลขเลขหลานเขย
อืม
อื
เจ็ด
ม
เขาก็ถามหาเลขร้านเคย
แปด
ดูดูอยู่เด้แม่
อืม
งวดที่เท่าไหร่แล้วแม่เลขหลานเขยเนี่ย
หวยหลายล่ะหลายงวดล่ะ
เลขร้านเคย
เรื่อง
เข้ามาหลายงวด
อืม
มันมีแปดคือว่านี่
แล้วเนาะ
อืม
ล่ะเรื่องว่าเรื่องคือว่าเรื่องมีแปด
เลขมันบอกให้เจ็ดแปด
อืม
ฮะ
เจ็ดแปดมันมาตัวหนึ่งเลขมัน
ของของใครครับเจ็ดแปด
ของ
หลานเขยนี่บ่ครับ
หลานเขยของหลานเขย
โอ
อัน้หนึ่งมันมา
หลานเขยให้มาเจ็ดแปด
ที่แรกแม่คือว่าฝันฝันดีบ่
อันหนึ่ง แม่ก็ฝันอยู่เมื่อคืนนี่ฝันเห็นคนตาย
อืม
คุณครูเป็นครู
อืม อืม
เป็นครู
ฝันในฝันนะครับ
เอ้า
อืมในความฝัน
อายุเพิ่นเท่าใดล่ะแม่
ว้ายแม่ก็จำอายุอันครูไหมอายุเท่าใดล่ะเฒ่า
โอ้ยเราก็ลงมาจากเราสิ70แล้วเราเป็นเมียข่อยตั้งหลายปี
เจ็ดสิบบ่ แต่
เขาเรียกนำกันเขา
เจ็ดสิบพอดีแมันบ่ตรงเลขเฮาบ่บัดนี้
อืม เจ็ดสิบเท่าใดบุล่ะของครู
ก็สิ70อยู่นี่ล่ะเราเป็นพี่ข่อยอยู่ประมาณเพราะว่าเขา
เป็นครูแม่นี่ล่ะเพิ่นนั่นสอนแม่อยู่
ข่อยกับน้องเขาเกิดพร้อมกัน
เพิ่นมาตาย
ในในฝันใช่ไหมครับแม่
ในความฝัน
โอ
เพิ่นว่าให้แม่ดกผมงอกให้แหน่ว่าซั้นเพิ่นเป็นครูเพิ่
้
ข่อยกับผู้น้องเกิดพร้อมกัน
น นั่นดอกไม้อยู่
ครับ
ตายแล้วยังเป็นนั่นตายแล้วยังเป็นครูอีกอยู่
อืม
ลอยได้โตไปไสว่าซั้น
ก็อันนี้เป็นความฝันของคุณแม่เนาะ
ฝันเห็นเพิ่น
เราสิ73ปีแล้ว
ส่วน
อือ
ส่วนเลขเลขลับของหลานเขยได้มาคือเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
ตัวเดียวเลยเหรอครับแม่
อืมมันก็ดังกลับมากับเลขพนังกาเขา แม่ก็ซื้อมาแล้ว
ฮะ
ฮะ
มาจั่งใดเลขดังเลขซ่าบ่แม่
เลขเลขอะไรแม่
เลขเขาดังมาเจ็ดแปดตัวเดียว
อีหลีนี่
อืม
เลขดังบ่แม่
อืม
ป๊าด
เลขปิ้นก็มาเจ็ดกับแปด
เดี๋ยวอันรอบแรกนั่นเลขแม่ไลฝันแม่นบ่
โอ้
อืม
ฝันว่าจั่งใดก่อค่ะ
ฝันเห็นนั่นคุณครูเพิ่นตายแล้วเพิ่นก็บอกให้แม่หาผมงอกให้เพิ่นแม่บ่หาให้แม่หาเพิ่นแม่ก็ไปนำเพิ่นซั้นตั่วเนาะ
อื
อืม
ตั้งไปนี่เนาะ
ม
แต่ว่ารอบแรกอีหลีนั่นแม่ว่าวิ่งหนึ่ง
อืม
มาแต่ไสเลขวิ่งหนึ่งนี่
หนึ่งมักแหมว่าแม่มักหลักหนึ่งค่ะแม่ให้เล่นหลักหนึ่งแหมเนาะ
แม่น คือมีเซนส์ส่วนตัวเลย
เออส่วนตัว
ว่าเรามักมันก็สิออกจั่งซี้บ่แม่
อืม
โอ
แม่มันออกแม่ก็ได้อยู่นั่นเด้วันนี้แม่ว่าสิถูกเลขอยู่เด้อล่ะงวดนี้เล่น
้ นี่เด้แม่ เออ
บ่
หลายแล้วแหม
โอ้ย
เล่นเบิดจักบาทละงวดนี้
โอ้มันหมดเขาเป็นหลายแล้วบ่
ยินข่าวเลยซื้อแหวนหมด
อื
มันก็ถือใช่หยังดอก
มันถือกระตุบเพิ่นแล้วเลข
ม เลขซ่าเขานี่เจ็ดแปดเม็ดเดียว
เลขดังคือเจ็ดแปด
เลขดังเจ็ดแปด
แม่พ่อแม่ว่ามักหลักแปดเนาะ
อืม
อืมคือ
มักพิเศษว่าซั่นหลักแปด
ว่าคือคือตัวเรียกแปดสามสามแปดก็คือต้น
บัดนี้เลขพี่สาวก็มาอั่น
มันบ่ได้เป็นเรื่องราว เลขแปด
อืม ของก็มา
หือเป็นล่างหรือบนพ่อ
มันบ่ได้เป็นเลขกลางดอกเลขแปดขันมาก็มาอยู่เทิง
เออ
มาคือมาเทิง
เลขพี่สาวเหรอครับแม่
อืม พี่สาว
อืม
เขาเล่นหกสี่
พี่สาวได้หกสี่
อืมหกสี่กับ
หือ
นี่ละสี่แปดเขาเล่น
อำ พี่สาวได้ตัวใดเกาะ
สี่แปด
กับ64บ่
หกสี่
อันเพิ่นถูกมาจักงวดล่ะผู้พี่สาว
เพิ่นก็ผิดแต่งวดหนึ่งหั่นล่ะ
เข้าซุงวดติซั้น
อืมมันผิดงวดหนึ่งหั่นล่ะงวดมันบ่ถูก
เพิ่งหลุดงวดเดียวเหรอครับแม่
อืมมันบ่ถูก
โอ
พี่สาวให้มาหกสี่
้
หกสี่สี่แปด
สี่แปดมีแล้ว
สี่แปด
เลขของเงินหลานเขยก็มาเก็ดแปด
โอ
อื้ ม แต่ว่าเจ็ดแปดนี่เด่นเลย
มัน
อืม
เด่นในทีมเลยว่าซั้นเถาะ
มันดังมา อืมหวยแม่ก็นำคือกันเดะล่ะสามตัวมั้ง
เจ็ดแปดนี่บ่
อืมนำอยู่นำกัน
เพราะว่ารอบแรกแม่ก็ให้มาตัวนี้เดะ
อืม
รอบแรกที่แม่ไรให้มาก็ตัวนี้เนาะ
อืม
เจ็ดแปด บัดนี้น้องชายบ่ หลานชายบ่
อืม
ก็มาเจ็ดแปด
หลานเขย อืมหลานเขย
เลขซ่าเขาดังเบิดหมู่บ้านน่ะ
เลขดังมา อืมมันเต็มแล้ว
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดมันเต็มแล้ว
ป๊า
แถวนี้ไม่มีขายแล้วเหรอครับแม่
ดโถ
บ่บ่มี
โอ
แม่ได้
เลข้ดังนะคะแม่ไร
ว่าเพิ่นลึงแม่ซื้อเดะเนี่ย
ชอบจั่งตามเด้อ
ครับ ทางนั้นเขาไม่บอก
อืมซั่นเขามาบอก
โอ
ก็บ่แม่นแม่ไรเพิ่นก็บ่บอก
้
อืม
โอ้ เลขลับวงญาติเนาะค่ะเนาะ คือซื้อกันในวงญาติพี่น้องเราเนาะค่ะ
อืม อืม ว่าเพิ่นเล่นนั่นล่ะแม่บ่ไปเขาบ่บอกแม่แล้ว
อืม แม่ต้องไปเอานำเพิ่นอยู่บ้านเลย
อืม
แต่กี้ก็ดังอยู่เดะเนาะ เลขวงญาติแม่นี่
อืมหัวแต่ผิดหนึ่งหั้นล่ะหว่างใดๆนี่หว่างงวดหนึ่ง
FC รอหลาย เพิ่งหลุดเนาะ
อืมนี่เพิ่นเล่นมาแล้วยายศรีเล่นแล้ว
อ
อืม
สองหางนี่แหละแม่เจ็ดแปดกับสี่แปดนี่แหละครับ
ืม
เออ
แล้วก็หกสี่
อืม
ที่มาเพิ่มเนาะ อืม
หกสี่กับเจ็ดแปดก็มีแต่ที่แรกล่ะแหม
อืมเจ็ดแปด
ใช่
เพียงแต่ว่าเลขเพิ่นมาชนกันมาย้ำกันซื่อซื่อ
แม่ก็หายแต่มื้อแรก มานำกัน
สำหรับเลขแม่ไล
นำเลย
ก็คือ
รอบแรกนี่รูดหนึ่ง
อืม
หนึ่งแปด หนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งสอง
ฮ้วยแม่นำมาแล้วเด้หลักหนึ่ง
หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์
มาตัวใดถูกมันนะ
ฮะ
มาสิได้นำหมดเลยเลขหลักหนึ่ง
มา
แม่นหมดเป็น1,400แล้วนะ
ป๊า
จ่ายพรวดแล้ว
ด
หลักหนึ่งบ่แม่แม่มักคักเลยเหรอครับ
อืม อืม
โอ
มักแรงบ่หลักหนึ่งว่าซั้น้พี่น้องค่ะ
1,400 แม่จ่ายไปแล้วเด้อเงิน
ครับ
นี่งวดนี้ก็มันแม่นหมดเขาเป็นนั่นบ่
อืม
อืม
6-700บ่
โอ้ แสดงว่ามักคักเลยเนาะแม่เนาะ
บัดนี้ คือหมดแล้วแม่นบ่ค่ะ โค้งสุดท้ายไปน้อเลขวงลับวงญาตินี่
อืมสุดท้ายแล้ว ท้ายแล้ว
ซื้อกันในญาติพี่น้อง พี่สาวนี่ถูกมาจักงวดเกาะค่ะ
อ๋อหลายงวดแล้วหัวแต่ผิดงวดเดียวแหม
เออ บัดน้อง หลานชายเดะ
เดี๋ยวนี้ละมันมาซุงวดวิน
ถูกซุงวด ยังบ่ทันหลุด
แต่ว่ามันบ่ มันบ่เล่นซื่อ
อ๋อ บอก บอกอย่างเดียวเหรอครับ?
มันบอกอย่างเดียว
บอกอย่างเดียวแต่เพิ่นอ้าว
เขาบ่เล่น
ติแม่
อืม
เพิ่นบอกญาติพี่น้องให้ไปซื้อจั่งซี้บ่
อืม
โอ้ เป็นคนบอกเลขแม่นเพิ่นคือบ่ให้สัมภาษณ์แหน่ซั้น
โอ๊ยมันบ่อยู่แล้วมันไปเฮ็ดงานพู้น
โอ
จักห้น่อยก็ไปเล่นไก่ของมันพู้นแหล้ว มันบ่อยู่เดะบักปิ่น
บ่อยู่แม่นบ่
อืม
อ้ายแม่ไลปล่อยแทนก็ได้เนาะค่ะเนาะโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ
อืม อืม
เลขลับวงญาติเข้าซุงวด แต่ว่าผู้ ผู้เอื้อยนี่หลุดงวดเดียว
อืมงวดเดียว
เบิดปีนี่หลุดงวดเดียว
เออ หัวแต่อั่นอยู่รถนี่ล่ะ
เลขซ่านี่ซ่ามาจั่งใด เขาว่ามาจั่งใดเจ็ดแปด
มาแต่วัดนี่ วัดนี่ วัดวัดนังกานี่
วัดดังเลย
อืม
โอ้
ปู่หวบ
78
เขาทุ่มตัวเดียวเลย เจ็ดแปดแปดเจ็ด
เออ อือ เขานำตัวเดียว
โอ
มีตัวเดียวแล้วนางว่าจั่งซั้นเดะ
้
น้อยว่าจั่งซั้นเดะ
เออ
พระเหรอครับแม่?
เป็นพระ
โอ้
พระธุดงค์
มันบอก78หนึ่งมันก็บอก95เด้ เขาก็มาถูก 95นั่นเดะ
อืม ๆ ถูกติงวดที่แล้ว
อือ เพิ่นเขาถูกกันน่ะ
ป๊าดโธ่
โอ้เป็น เป็นเลขดังเหรอครับแม่?
นี่ล่ะ 95
เป็นเลขดังนะคะ
อืม
งวดที่แล้วก็เก้าห้า
โอ
หกห้ากับ
้
อืม
ทั้งบนทั้งล่างตั่วคุณแม่ขา
อืม
มันตัวเดียวกันเนาะ เก้าห้ากับหกห้า
อืม
เอาแม่ไลยกไว้แหน่เด้อบาดนี้ เป็นแนวทางนะคะชอบค่อยตามนะคะ
แม่ถือ นะแม่เนาะ
จักถูกบ่ถูกแล้วแม่ <laughs> นำเอาซื่อเนาะ
แม่เอา
ครับ
เอา อันบังเลขแม่แม่มือข้างนี่เออ
อือ
อาโอเค
พอดี
พอดีบ่
เดี๋ยวลูกสิถ่ายรูปไว้
พอดีครับพอดีครับ
เอาชอบจั่งตามแม่ไลเด้อจ้า
เป็นเลขดังนะครับ
เพิ่นไปสืบเสาะเลขดังมาให้พี่น้อง มาเบิ่งมาฟังกัน ชอบจั่งตาม บ่มักก็ผ่านแนวทางมีโอกาสเสี่ยง
อืม บ่มักก็บ่เล่นตั่ว
ชอบส่วนตัวเนาะแม่เนาะ
อืม
จ้า เป็นแนวทางเท่านั้น
มีตัวเน้นให้อยู่นะครับ
อืม
แนวทางของแม่ไลนะครับผม คือมีเลขดังมาด้วยนะครับ อ้าว ขอบคุณคุณแม่ครับ
อืม ว่าบ้านเราบ่มีเด้อเลข78